มีปัญหาสายตายาว เปลี่ยนมาใช้แว่นตาโปรเกรสซีฟ แว่นเดียวใช้ได้ทุกระยะ วัดสายตา 12 ขั้นตอนโดยจักษุแพทย์และทีมนักทัศนมาตร ปรึกษาฟรีที่ มัธยาวิชั่นเซ็นเตอร์
คำถามต่อมานะครับ เขาถามว่ารบกวนสอบถามอาจารย์ครับ มันจะเสี่ยงเกินไปไหมครับ ที่พอร์ตเราจะมีหุ้นต่ำกว่า 5 ตัว หลังจากศึกษาคอร์สฟรีของอาจารย์ช่วงแรกๆ นั้นมีหุ้นส่วนลดเยอะเกือบถึง 10 ตัว แต่พอศึกษาไปเรื่อยๆ มันจะเห็นบางตัวที่เซ็กซี่กว่าตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินที่ลดลง GPM ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หรือสัดส่วนทางการเงินอื่นๆ ที่มันดีขึ้นเรื่อยๆ พอเห็นแบบนี้แล้วก็เลยไปขายหุ้นตัวอื่นๆมาถือไม่กี่ตัวแทนหลักการนี้พอจะใช้ได้ไหมครับ หุ้น M สีฟ้า M Cap ประมาณ 30,000 ล้านนะครับ
หุ้นอะไรนะ
หุ้น M สีฟ้า Market Cap
<laughs>
30,000 ล้าน
โอเคครับ <chuckles> โอเค โอเค <chuckles> แม่ต้องไปตามดูเลยว่าตัวไหนบ้างเนี่ย <laughs>
ใช่ตัวที่คิดหรือเปล่า
เออ นั่นเดสงสัยอยู่เนี่ย30,000 ล้านเหรอ
สีฟ้าด้วยนี่
เออนี่จะมีสักกี่ตัวเชียวเนี่ย <laughs>
<laughs>
ตลกจัง เออ ว่าแล้ว เออเออโอเค โอเค <coughs> อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ก็ยังหาไม่เจอยังหาไม่เจอ เดี๋ยว
แต่เหมือนมีหลายประเด็นอยู่ในคำถามนี้นะ
เหรอ ยังไงบ้างอะว่ามาสิ
ก็มีเรื่องหุ้นถือต่ำกว่า 5 ตัว เสี่ยงไปไหม
ครับ โอเค
วิธีสวิชของเขาอ่ะ
ครับผม โอเคเข้าใจ
แล้วก็มีติดนวมติดปลายนวมชื่อหุ้นมาเลย
ครับผม <coughs> อ่ะเอาทีละประเด็นแล้วกันนะ
คือตัว
เอาประเด็นเรื่องวิธีสวิตช์หุ้นก่อนละกันนะครับ ก็พี่คิดว่าเป็นวิธีปกติ <coughs> นะที่เราก็ทำกันทุกคนอยู่แล้วนะที่ <coughs> ถ้าใครรู้สึกว่ามั่นใจกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า พี่อาจจะไม่เข้าใจประโยคนึงคำนึงก็คือคำว่าเซ็กซี่กว่า คือ <coughs> แต่ละคนเนี่ยเบิร์ตมันมีคำว่าเซ็กซี่อาจจะไม่มองไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
นี่ไงเขาหมายเหตุมาด้วยว่าไม่ว่าจะเป็นหนี้สินที่ลดลง GPM ที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องหรือสัดส่วนทางการเงินอื่นๆที่มันดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
พวกตรงนี้
ก็คิดว่ายังไม่นี่อยู่ดีอ่ะ คือ <coughs> คือในลึกๆของมันอ่ะมัน <coughs> พี่คิดว่ามันก็ไม่ได้ตรงกัน 100% อ่ะนะครับ <coughs> แต่ต้องบอกก่อนว่าการลงทุนเนี่ยมันเป็นปัจเจกบุคคลนะครับ คือมันแปลว่า เราจะพยายามลงทุนให้มันเหมาะสมแล้วก็ถูกต้องตาม หลักการข้อที่1นะครับข้อที่2เนี่ยเราก็ต้องลงทุนตาม character ของเราด้วย ว่าเราชอบแบบไหนมี character แบบไหนชอบเสี่ยงมากชอบเสี่ยงน้อยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็พี่คิดว่า แนวทางการลงทุนของคุณคนนั้นเนี่ยมันจะสะท้อนมุมมองและความคิดของคนนั้นออกมาอยู่แล้วนะครับนั่นก็พี่ไม่ได้คิดว่ามันมีผิดหรือมีถูกนะถ้าเราสามารถลงทุนแล้วก็ สามารถที่จะ success ได้พี่ว่ามันก็จบเหมือนกันนะครับนี่กลับมาประเด็นแรกนะครับย้อนกลับประเด็นแรกที่ว่าน้อยกว่า5ตัวเนี่ยมันเสี่ยงเกินไปไหมนะครับ คือต้องบอกเบิร์ดแบบนี้ว่า สิ่งหนึ่งที่จากประสบการณ์เนี่ยนะครับมันสอนเรามาเนี่ยนะครับว่า ในโลกนี้ มันไม่แน่นอน มันไม่แน่นอนนะครับ ความเสี่ยง
อืม
ที่เราประเมินเอาไว้ของธุรกิจเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นเลย นะมาตลอดที่บริษัททำธุรกิจมา30ปี40ปี50ปีมันอาจจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยก็ได้เบิร์ต แต่มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในอนาคต
อืม อืม
มันก็ไม่ได้แปลว่าจะไม่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เสริมสุขนะครับก็อยู่ดีกินดีกับเป๊ปซี่มาหลายสิบปีนะครับเบิร์ตตั้งแต่พี่เด็กๆนะครับ ตั้งแต่พี่เด็กๆนะครับวันดีคืนดีก็เลิกลากันได้นึกออกไหม เลิกลากันได้ดังนั้นพี่คิดว่า อย่างที่เคยบอกกับเบิร์ตว่าความเสี่ยงคือความเสี่ยงนะครับถึงจะมองไม่เห็นแต่มีอยู่จริงนะครับ เลยต้องบอกว่า การที่เราลงทุนน้อยกว่า5ตัวเนี่ย ถามว่าผิดไหมก็คิดว่าไม่ผิดอีกนะเบิร์ต ก็คิดว่าไม่ได้ผิดนะอย่างที่บอกว่า
อืม
แต่ถ้าเราเนี่ยเข้าใจความเสี่ยงมากดีพอแล้ว แล้วเราเนี่ยเลือก ที่จะ take risk นั้นเองเนี่ยพี่คิดว่ามันก็เป็นปกติ เราเพราะเรายอมรับความเสี่ยงนั้นแล้วนั่นแปลว่าแต่สิ่งที่เคยขอให้คิดต่อก็คืออะไรครับคืออย่างนี้
อืม
ถ้าความเสี่ยงอ่ะมัน trigger ขึ้นมา คำถามคือเราไม่ควรเสียใจนะ เราไม่ควรเสียใจนะเบิร์ต เราไม่ควรเสียใจนะ เพราะอะไรเพราะเราเป็นคนเลือกที่จะ take risk นั่นเองอ่ะ เข้าใจความหมายพี่ใช่ไหมเช่นยกตัวอย่างนะครับเบิร์ตสมมุติเราไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนนะครับ
อืม
กับก๊วนเพื่อน 4-5 คนเนี่ยเบิร์ตคิดว่ากิจกรรมหลักมันคืออะไรครับเล่นไพ่มันต้องมานะครับ
อืม
เราเล่นไพ่เนี่ย ก็แก๊กก็แก๊กกับเพื่อนนะความหมายนะไม่ได้เล่นกันแบบโอ้โหเอาแบบหมดตัวนะไม่ใช่นะครับ เล่นไพ่กับเพื่อนเนี่ยพี่บอกว่า เราต้องรู้อยู่แล้วอะเบิร์ตว่าเราเล่นเพื่ออะไรอะเราคงไม่ได้มีใครกะเล่นถ้าเราไม่ได้ทุจริตนะครับเราคงไม่ได้กะว่าเล่นไพ่แล้วเราจะรวยไหม นึกออกปะ
อืม
เพราะเรารู้อยู่แล้วไงเบิร์ตว่าความเสี่ยงมันคืออะไรอะ โทษนะป๊อกแปดป๊อกเก้าอย่างเงี้ยมันก็50-50อะ
อืม
chance อะใช่ไหมครับ chance อะเรารู้อยู่แล้วว่า
อืม
เราไม่ได้คิดว่าจะรวยกับมันอะแล้วทุกครั้งเนี่ยนะครับนี่เล่าอดีตตอนเด็กๆนะครับ ตอนเด็กๆเนี่ยนะครับ พี่ก็ชอบเล่นไพ่มากนะครับก็เล่นมาตลอด แล้ว chance ก็แบบเนี้ย เล่นตาละ5 บาทนะครับ
อืม
เล่นถึงเช้าเลยตั้งแต่6 โมงทุ่มนึงอะไรเงี้ยเนาะเล่นถึงเช้าตี 5 6 โมงตื่น
อืม
ถึงเช้าเนี่ยกำไร5 บาท
เออ
คือบ่อยมาก จนรู้เลยว่ากูจะทรมานเสียสุขภาพทำไมวะเนี่ย
อืม
วันรุ่งขึ้นก็เที่ยวไม่สนุกด้วยนะไม่เที่ยวไม่ได้ด้วยจริงๆแล้วคือหลับยาวถึงเย็นเลยอย่างเงี้ยนะแล้วกินอีกรอบนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ย <coughs> คือไม่มีประโยชน์อะทำงานหากินดีกว่า เนี่ยก็เลยแบบก็จริงๆส่วนตัวก็เลิกเล่นมาเป็นโอ้โหเป็น
อืม
10-20 ปีแล้วนะประเด็นนะครับแต่ว่าก็แชร์ให้ฟังว่า <coughs> คือเรารู้ไงว่ามัน ก่อนที่เราเล่นเรารู้อยู่แล้วว่าเบิร์ดว่า risk reward มันคืออะไรอะ กลับมาในการลงทุนเช่นเดียวกันนะว่าการที่เราลงทุนโดยเฉลี่ยการลงทุนไม่เกิน5ตัวเนี่ยเราต้องรู้อยู่แล้วว่าความเสี่ยงคืออะไร ดังนั้นเราเสียใจไม่ได้ เราไม่ควรเสียใจถ้าความเสี่ยงมัน
อืม
trigger ขึ้นก็เพราะเรายอมรับความเสี่ยงไปแล้ว ถ้าคิดได้แบบนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ก็ต้องยอมรับนะว่า <coughs> ถ้าเราลงทุนแบบสมมุติเฉยๆนะเบิร์ตนะให้เห็นภาพชัดมากขึ้นแล้วกันนะให้แบบ hardcore ขึ้นอีกนะเป็น all in แล้วกัน พี่เล่าให้ฟังเคสนี้แล้วกันนะครับว่า 15 ปีที่ผ่านมาเบิร์ต มีคนที่ลงทุนแล้วนะครับพลิกชีวิตได้ดีนะครับ จากล้านเดียวเป็น100 ล้าน500 ล้านเนี่ยเยอะนะครับเบิร์ต
อืม
เยอะนะครับเบิร์ตวิธีที่ใช้เนี่ยก็คือ all in นี่แหละ
อืม
อารมณ์เนี่ยพี่คิดว่ามันก็ไม่ต่างอะไรจากการเป่ายิงฉุบใช่ปะ
อืม
ชึบ ชึบใช่ไหม
อืม
ถ้าเราโชคดีเราก็เป่ายิงฉุบชนะ10ตาติดเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะเบิร์ตเป็นไปได้นะ
อืม
เราก็รวยได้ไหมรวยได้นะเบิร์ต <coughs> แต่เราก็ต้องยอมรับว่าถ้าตาที่11เราแพ้แล้วครับ เราก็เจ๊งก็แค่นั้นปะ ถ้าเรายอมรับได้เรามีความสนุกกับมันเรา
อืม
happy กับมันก็ไม่มีปัญหาจริงปะ จริงปะเรายอมรับความเสี่ยงได้ไงก็ไม่มีปัญหานะคือ
อืม
<coughs> พี่ไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหานะ <coughs> อย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีการยอมรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันเนี่ยประเด็น ใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเป็นกรณี5ตัวอันนี้จากที่พี่เคยเล่าให้ฟังผมว่ามันก็
ประมาณ ครับ
ทำให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะ
ใช่ใช่
หมายความว่าคือสมมติว่า5ตัวเนี่ย แต่ละตัวคิดเป็น 20% เอ้ย
ครับ
เป็น 20%
ใช่ครับใช่ครับอืม
แล้วก็ถ้ามีตัวหนึ่งสมมติ เราคิดผิดมากเลยขาดทุนไป 50%
ครับ
มันก็แค่
10%
10%ของทั้งหมด
ใช่ครับ
เนี่ยไอ้นี่เสริมว่า ถ้าเราคิด แบบเนี้ยก็คือแค่ลบ 10% แล้วอย่างอื่นมันบวกถัวไป พอยอมรับได้แบบนี้
ใช่ครับ ใช่ๆเบิร์ตถูกต้องครับ
ว่านี่เขาก็เมนชั่นมาด้วยว่า คือหุ้นเนี่ยก็เลือกจากไอ้พวกที่แนวโน้มอะไรมันดีขึ้นด้วยตัวเลขต่างๆ
ไม่หรอกเบิร์ต <coughs> คืออย่างที่บอกเบิร์ตไปอะครับว่า ตัวเลขมันก็เรื่องหนึ่งอะครับความเสี่ยง มันก็เรื่องหนึ่งอะเออมันคนละเรื่องกันอะ
เออ อืม
Key point มันเรื่องนี้เบิร์ตคือ <coughs> Key point มันไม่ใช่เรื่อง financial ratio ที่ดีขึ้นหนี้ลดลง Key point ไม่ใช่เรื่องนั้น
อืม
Key point มันคือเราอะลงทุนเนี่ยมันคือการ manage เรื่องความเสี่ยง คนที่ success ได้รวยได้จริงๆเนี่ยมันคือคนที่ปิดความเสี่ยงได้ดีบริหาร manage risk management ได้ดีต่างหาก
อืม
คนที่รวยสามารถรวยต่อเนื่องมันได้20ปี30ปี40ปี60ปีมันแปลว่าอะไรเบิร์ตมันแปลว่าเขาไม่ได้เป่ายิ้งฉุบทุกวันน่ะ
อืม
เข้าใจความหมายพี่ใช่ไหมครับเออ <coughs> ตรงนี้ต่างหากคือเคล็ดลับความสำเร็จจริงๆของนักลงทุนนะครับ ที่ต่างจากนักพนันนะ
อืม เออวันก่อนผมฟังดร.นิเวศน์อันหนึ่งชอบมากเลย
ครับ
เออเขาพูดถึง เขาใช้คำว่า loser game อะ
อืมครับ
คือเหมือนเขาเปรียบเทียบเป็นแบบสมมติ เป็นการแข่งเทนนิสอ่ะ มันจะมีพวกโปรแข่งกันกับพวกมือสมัครเล่นแข่งกันใช่ป่ะถ้าพวกโปรแข่งกันเนี่ยมันเป็น
โอเค อืม
winner's game คือแบบใครที่ เก่งกว่าคมกว่าหวดทีเดียว ลงเส้นเลยอะไรเงี้ย ก็คือจะชนะใช่ป่ะ
ครับ
แต่ถ้าเป็นพวกมือสมัครเล่นด้วยกันน่ะคือวิธีเล่นมันต้องคือแบบกูพลาดให้น้อยที่สุดใครพลาดน้อยที่สุดคนนั้นชนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ ใช่เหรอ
ถ้าเป็นมือสมัครเล่นไงถ้าเป็นคนที่
พี่ว่ามืออาชีพก็คล้ายๆกันนะ ระดับโลกเนี่ย <coughs> ระดับโลกอะพี่เคยเห็นอย่างนักหมากล้อมระดับโลกเงี้ย พลาดจุดเดียวเนี่ยมันก็แบบตบหน้าตัวเองอย่างงี้เลยนะมือหนึ่งของโลกนะ
อ๋อ
ชอบตบหน้าตัวเอง เออถ้าพลาดปุ๊บเนี่ยพอพลาดพอวางปุ๊บมันรู้เลยว่าพลาดวางปุ๊บแม่งตบหน้าตัวเองเลย <chuckles> จริงๆ
<laughs>
ตบพั่วเลยตบแรงด้วยไม่ได้ตบเบาด้วยเคอเจียนะ
เออ <laughs> เอออยากเห็นว่ะเฮ้ยแต่นี้มันหมักล้อมไงผมว่ามันต้อง
โอ้โฮเดี๋ยวหาคลิปให้ดู
mentality นี้แหละหมักล้อมอะ แต่ว่าถ้าเทนนิสมันแบบ มันกีฬาใช่ป่ะล่ะมันก็ต้องแบบ มันก็ต้องอีก mentality
พี่ว่ามัน พี่อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างนิดหน่อยนะพี่รู้สึกว่า คนที่เก่งในระดับโลกอะเบิร์ต พี่คิดว่า ศักยภาพมันไม่ถึงกับหนีกันขนาดนั้นนะ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะเฟเดอเรอร์กับนาดาลแล้วกันนะนี่เทนนิสเลยนะ
อืม เออเออ
<coughs> สองตำนานคนนี้นะซึ่ง retire ทั้งคู่แล้ว ก็ พี่ว่าความสามารถมันไม่ได้หนีกันนะเบิร์ตแต่ถามว่าสุดท้ายเขามีความการแพ้ชนะกันอยู่ดีอะ ใช่ไหมครับ
อืม
หลักๆมันเกิดจากอะไรอะสุดท้ายมันพี่รู้สึกว่ามันก็คือความผิดพลาดอะที่เราเกิดขึ้นอะ สุดท้ายอะมัน
อืม
เกมระดับโลกอะ <coughs> พี่ว่าจุดที่ชนะจุดชนะแพ้อะมันไม่ได้วัดที่ความสามารถนะ มันวัดกันที่การควบคุมจิตใจต่างหาก เออว่าใครแบบ <coughs> แบบไม่คือทุกเกมอะนะทุกกีฬาเนี่ยมันจะมีแบบความรู้สึกโลภกับกลัวมาครอบงำตลอดเวลา
อืม
เฮ้ยเราแบบอยากได้แบบ <coughs> ถ้าตีเทนนิสเราบอกว่าเราอยากให้แบบโคตรมุมเลยอะ <coughs> เราอยากโคตรมุมเลยอะแบบเอาแบบแค่แบบแค่เส้นปุ๊บแล้วชนะเลยใช่ไหม
อืมอืมอืม <chuckles>
<coughs> เนี่ยคือความโลภใช่ไหมหรือแบบหรือเข้ามาหน่อยก็คือความกลัวใช่ไหมหรือแบบกลัวออกอะเอาเข้ามาหน่อยอะไรเงี้ยมัน
เออ เออ เออ
คือ control เรื่องพวกนี้นะเออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะความรู้สึกอาจจะรู้สึกว่าอารมณ์จริงๆแล้วมันสำคัญมากๆนะ
เออก็จริงก็จริง
ตรงข้ามพี่กลับรู้สึกว่า <coughs> การแข่งขันมือสมัครเล่นต่างหาก <coughs> ที่ใช้ฝีมือเป็นหลัก <clears throat> เพราะว่าเหมือนกับมือสมัครเล่นน่ะฝีมือมันมีความแตกต่างกันพอสมควรน่ะ มือสมัครเล่นน่ะแต่ตรงข้ามในระดับ
อืมอืม
top ๆเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างกันน่ะเออมันแบบเก่งสุดโคตรๆอะไรอย่างเงี้ย <clears throat> แต่ว่ามัน บางทีสมาธิอะนะเออที่เขาเรียกกันว่าสมาธิใช่ไหมอย่างเทนนิสเนี่ยเวลาที่เราไปดูในสนามเทนนิสเนี่ย ถ้าใครมีใครทำเสียงโป้งมาเนี่ยนักกีฬาเสียสมาธิเลย คือแบบต้องแบบ
อืม
<clears throat> แบบหยุดเล่นเลยหยุดเล่นเลยนะเบิร์ตหยุดเล่นเลยนะคือสมาธิมันสำคัญมากๆอ่ะ
อืมอืม
จิตใจอะสำคัญมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรวะเนี่ยงงเลย
อืม <laughs> ก็เป็นเรื่อง control
เออ
ไม่ให้ตัวเองพลาดอะไรเงี้ย
ใช่ๆๆให้มีสมาธิให้มีสติ <clears throat> อยู่กับเกมตลอดจดจ่อตามสิ่งที่ตัวเองซ้อมมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็ตัดสินใจเหตุการณ์เฉพาะหน้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่มัน <clears throat> จะยากหน่อยใช่ไหมครับ
อืมอืม
ประมาณนั้น ทุกอย่างต้องมาหมดแหละพวกนักกีฬาระดับโลกอะเนาะ
อืม
สุขภาพอย่างเหมือนโรนัลโด้อย่างเงี้ยใช่ไหมที่แบบ <clears throat> อาหารก็แบบไม่ดื่มน้ำอัดลมเลย <chuckles>
เออ
ดื่มแต่น้ำเปล่าอย่างเดียว สุขภาพก็กินอาหารแบบคลีนๆแล้วดู body เขาดิโอ้โฮคือแบบ
เออสุดตีนนะ
สุดอะเออสุดอะเอออะไรอย่างเงี้ย
<chuckles>
<clears throat> เออแล้วก็แบบดูแล้ว
เออโดยเฉพาะถ้าเทียบกับพวกอายุเท่ากันน่ะรุ่นเดียวกันน่ะโอ้โหสภาพแบบ คนละโลก
ลองนึกภาพง่ายๆเอานึกภาพง่ายๆโรนัลโด้เนี่ยอายุใกล้เคียงรูนี่
เออนั่นแหละไอ้เนี่ยภาพแรกเลย <laughs>
<laughs> รูนี่คือแบบ <clears throat> ไม่นะแล้วรูนี่เนี่ยแม่งอ้วนตั้งแต่ตอนอายุ20กว่าแล้วนะ <chuckles>
<laughs> เออ
เออ <clears throat> เนี่ยมันก็ส่งผลแตกต่างกันเลยนะว่ามันก็ <clears throat> เขาเรียกยืนระยะได้แบบต่างกันมากๆอะ
อืมคือมันตั้งแต่นอกสนามแล้ว อืม
ใช่ถูก